สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ ในการเลิกบล็อกเพื่อนใน Facebook ค่ะทุกคน มันอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยกดผิดพลาดนะคะ ทุกคนแล้วดันไปเผลอกดบล็อกนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามนะคะที่เราดันไปบล็อกเพื่อนนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมาบอกวิธีในการปลดบล็อกเพื่อนใน Facebook กันค่ะทุกคน แต่สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะ เรานะคะมาเริ่มดูวิธีการปลดบล็อกนะคะ เพื่อนในเฟซกันได้เลยค่ะหยิบมือถือแล้วไปทำตามกันได้เลยครับโอเคค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ Facebook ได้เลยนะคะ เพื่อนๆนะ แล้วให้เรานะคะกดไปที่คำว่าเมนูค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆให้เราเนี่ยเลื่อนลงไปได้เลยค่ะทุกคน ไปกดนะคะที่คำว่าการตั้งค่านะคะ และความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะคะ มันจะมีคำว่าการตั้งค่าอยู่ค่ะเพื่อนๆกดที่คำว่าการตั้งค่าไปได้เลย แล้วเรานะคะก็เลื่อนลงมาค่ะทุกคน พอเราเลื่อนลงมานะคะ ทุกคนนะมันจะมีคำว่าการบล็อกอยู่ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆกดไปที่คำว่าการบล็อกได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยเพื่อนที่เราเคยบล็อกไปนะคะ ก็จะขึ้นชื่อมานะ เวลาที่เราอยากจะกดเลิกบล็อกเขานะคะ ก็กดที่คำว่าเลิกบล็อกไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีการถามว่าเลิกบล็อกชื่อคนนี้ใช่ไหมนะคะ ทุกคนเราก็กดคำว่าเลิกบล็อกไปได้เลยค่ะพอเรากดเลิกบล็อกแล้วนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกลับไปได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ลองนะคะพิมพ์ค้นหานะคะ ชื่อเพื่อนคนนั้นดูค่ะทุกคนพอเรากดค้นหานะคะ ทุกคนเนี่ยเพื่อนของเรานะคะก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนนะ แต่ว่าพอเราปลดบล็อกเขาอะค่ะทุกคนเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าเราเนี่ยอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาอีกรอบนึงนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าเพิ่มเพื่อนไปนะคะ เพื่อส่งคำเชิญเนี่ยไปขอการเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน และนี่นะคะทุกคนก็เป็นวิธีนะคะในการปลดบล็อกนะคะ Facebook นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถทำได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทางโซเชียลให้เพื่อนๆติดตามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ IG TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube ค่ะ โดยใช้ชื่อว่า Alochar Channel ทั้งหมดเลยค่ะ สามารถไปกดติดตามกันได้เลยนะครับ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย